ปลานิ้นก็ติดสะดุ้งบ่ยาย
จ้า
ปาดยายขึ้นมาเนี่ยว่าปานว่าบ่หมาน มาเบิ่งคุณยายครับว่าเพิ่นตึกสะดุ้งได้บ่ เดี๋ยวไปสอบถามเบิ่งดูว่าเป็นจังได ได้บ่ครับคุณยายมื้อนี้ได้บ่
ได้อยู่ได้พอได้กินอยู่
พอได้กินแรงบ่ครับ
ได้
โอ
แก่แรงอ้ยู่ดอก
คุณน่ะฝีมือ อยู่ตัวมือนี่ มามามาเบิ่งซองมึงดูนี่
ปลาเข็งน้อย
ผ้าแยงนี่ยายยกผมเบิ่งแหน่
อันนี้
ปาด
ปลาเข็งน้อย
โอ้ มกดีได้การเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
คุณน่ะ
ไปหมกไป้
โอ
อุ้ยมอง
วิถีชาวบ้านเฮาเป็นจังซี่แหละ ฟังพุ่นได้ได้บ่ฟังพุ่นได้บ่
<laughs>
<laughs> เบิ่งแล้วฟังพุ่นเพิ่นได้บ่พุ่นซูมเข้าไปหาเลยนี่
เออ
โอ้มีแต่มืออาชีพครับนี่ เอามาเบิ่งจ่อๆของคุณยายนี่ ปั๊บ
โอ้ยสร้างมาโซ่แขกนี่เนาะปลากระได
โอ้ปลาคอซัมบติดเนาะ
แม่น
เมื่อกี้นี่ฟังพุ่นเพิ่นได้ปลานี้นะครับตัวบักใหญ่หนึ่ง
แม่น
ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่เนาะครับนี่
แม่นอยู่ โอ้ยฝนตกคักอีกขึ้นนี่ เห็นว่าน้ำท่วมบ่ได้รถ
อืม
เป็นน่ะปลายเขาบ่เห็นหอดปลายเขา
ไปเบิดแล้วครับปีนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งฟังพุ่นครับ คุณฟังพุ่นสิมานอยู่พุ่นผมสู้ไปแล้ว เบิ่งเด้อเพิ่นสิยกขึ้นให้เบิ่งฟ้าบ มัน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 
สร้างบ่ปัว
โอ้ยเปลี่ยนเนี่ยเลย เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
โอ้มีทาโล่งทาโล่งใส่ละ
คุณนะครับ
นี่แหม่ท่านี่แหม่
น้ำก็ไหลไหล
เขาอยู่ซั่น มันตั้งเขาแม่ก็ตั้งคือกัน
อึ๊บอีกบาทหนึ่งนะครับนี่
โอ้ยโซ่แขกโซ่แขก
โอเคเนี่ยได้ได้นี่สองตัว
<laughs> ไปเขียนน้อย
เอาฟังคุณอีกครับฟังคุณอีก
ค่ะ
โอ้ เบิ่งคุณครูนุ่มครับคุณครูนุ่ม
อืม
เพิ่นสิมาตึกสะดุ้งไงนี่
ลงหนีก้อนกันเลย
คุณครูเพิ่นเคยหาอยากหากินไปได้คุณครูก็ได้ อ้าว คุณครูสิลงท่าใดครับคุณครู
มาใกล้ๆทีละค่ะเลิศเลิศ
เบิ่งวิธีการ
ระวังนะคะ
เพิ่นกลางสะดุ้ง ของคุณครูเพิ่นครับคุณครูนมครับ
อายจะกันโลกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยระวัง
สันไสงาม
ค่ะบ้านเลยโลกอยู่แม่ มาเด้อจ้าระวังนะคะอันเนี้ยก็ คนสวย
ลงท่าใดเนาะครับคุณครู เอาเบิ่งเอ้ยดีตาค่อย
ระวังนะคะ
โอ้ยสอนหนังสือแล้วก็ยังมัดหาอยู่หากินอยู่เนาะ
ความความความคือค่ะ อุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์พร้อมนะครับ เบิ่งเด้อเพิ่นลงท่าใด
มันโลกได้ดีอยู่บ่แม่ ปฏิบัติมือตัวเลยน้องบอก
เอาหมดไหนครับเอาหมดไหน
นี่บ่แม่
เบิ่งเด้อตกหลุมเด้อคุณครูเด้อ
ลงค่ะ
เรียบร้อยครับกลางเรียบร้อยแล้ว ไอ้สะดุ้งนี่ ยาวปานใดครับคุณครู
เจ็ดศอกจ้า
เจ็ดศอก
ใช่ค่ะ
โอ้กว้างเตือบตัวสัน
มันศอกเองค่ะ
รุ่นนี้ปลาซิวกับบอลุดเนาะ
บอค่ะ <laughs> กระดุมที่ค่ะปลาซิวกับบลอด
อืม โอ้ผู้เสือฟ้าฟ้าเพิ่นว่าได้ปลา ปลาหลายได้เต็มเต็มคลองเลยผู้เสือฟ้าฟ้าพุ่น
แม่นบ่ค่ะของใคร
อ่า เพิ่นก็บ่บอกจักเทื่อว่าได้หลายส่ำใด เพิ่นเป็นของเนาะทางพุ่น
เอา
โอ้บาทแรกก็บ่มาเนาะคุณครูเนาะ
รอดค่ะ
ได้ไหมยาย
เอาครับ มีอยู่ สี่ปาก สี่สะดุ้ง ชีวิตวิถีชาวบ้านนอกของเฮาสิแหละครับน้ำขึ้นบ่ได้ แบกกระดุ้งลงเลยหมองไหนมีน้ำลงหมองนั่นแหละครับ บ่ได้กินมื้อนี้ก็ไปจ้ำเกลือกินก็ได้อยู่บ้าน <laughs> ไปกินข้าวก็ปลาแดกก็ได้เนาะ เอายกโซ่ครับยกโซ่ ยกโซ่นะครับยกโซ่แน่ โอ้
คือรอด
แปดเติร์ด เพื่อจะได้แต่ละตัวนี่ เวลาเพิ่นไอเอาปลาเก่งไปมกขายอย่าต่อมันนะครับเด้อหายากหายากปลาเก่งหายาก
ปลามันขึ้นมาน่ะจากหนองก็เลยถูกปลาไง
ขึ้นมาแต่ทางพุ่นบ่ใหญ่
นี่เด่นน่ะน้องสาแต่เงี้ยน่ะ
คุณนะ
น้องสาแต่เงี้ย
มาบ่เนาะรอบนี้เนาะ
บ่มา
บางยาแล้วได้ปลานิ่นใหญ่
ไหนไปเบิ้งไปเบิ้งของยายเพิ่นด้วย ได้ลายบ่
อืมยกให้เพิ่น
เอาเมื่อเทื่อนึงละจ้านี่เทื่อ
ยืนเด้อ
ใส่คุณยาย
สองจ้าฮันนี่ปลานิ่นไง
โอ้
เทื่อสองเอาเมื่อเทื่อนึงละปลานิ่นสามโตปลาตะเพียนปลาสูตรไง
ปลานิ้นก็ติดสะดุ้งบ่ยาย
จ้า
ปาดยายขึ้นมาใช่ป่ะปานว่าบ่มาน